จุดสิ้นสุดของการเดินทางใกล้เข้ามาแล้ว เหลือเพียง3ทีมเท่านั้น และในเมืองที่มีประชากร 14 ล้านคนนั่นเอง กลับพบเห็นชายคนหนึ่งที่ไม่เคยเห็นในฝูงชนมาก่อน Paper Rex ทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ พวกเขาส่ง NRG กลับบ้าน พวกเขาได้ไปจนสุดทาง เหลือเชื่อจริงๆ
ผมก็ยังไม่อยากจะเชื่อตัวเองเหมือนกัน
สำหรับ CGRS การไม่คาดหวังอะไรนั้น กลับกลายเป็นรากฐานให้กับความเฉียบแหลมของเขา เมื่อได้รับความสนใจ เขาพบว่าตัวเองเป็นตัวการสำคัญภายในบ่อเกิดแห่งความโกลาหลแห่งนี้ เราวางแข่งทัวร์นี้ด้วยตัวสำรองของเรา ใครจะไปคิดว่าเราจะมาถึงtop three จริงมาตอนคลาส1-1ของซอมกับซิกาเรตเนี่ย เราแบบว่าเอาไว้เราแม่งชนะได้เลยตัวสำรองของ Paper Rex ในวินาทีสุดท้ายอีกครั้ง Paper Rex หัวใจทั้งห้ารวมตัวเป็นหนึ่ง พุ่งเข้าหาอนาคตที่ไม่มีใครรู้อย่างร่าเริง
ผมไม่อยากให้มันเป็นแค่ความฝัน
แต่ตอนนี้พวกเขาต้องเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ที่ไม่เหมือนใครมาก่อน
ตลอดการแข่ง Valorant ในชีวิตผมมีคนดูถูกผมมากมายนะ แต่ผมไม่สนใจอะไรลบๆแบบนั้นหรอก
Evil Genius คนนอกที่เย้ยหยันเมื่อเผชิญหน้ากับแชมป์เก่ากลับพบว่าตัวเองใกล้ไปถึงจุดสูงสุดแล้ว โอ้พระเจ้า เช่นเดียวกับทุกความฝันมันก็ต้องจบลงสักวันสำหรับ EG เราแพ้1-2แบบสูสีมากเลยครับ คุณรู้ไหมว่าความผิดพลาดนั้นสำคัญ คุณจะไม่พัฒนาเลยหากไม่ทำผิดพลาด การแก้ไขความผิดพลาดจะช่วยให้คุณพัฒนาฝีมือ ถ้าคุณซุกความผิดไว้ใต้พรม คุณจะไม่มีทางพัฒนาตัวเอง เราจึงต้องพยายามหาความสมดุล แล้วเราคิดว่าเราเจอมันแล้ว ความสุข อุปสรรค ทีมรองบอล การพลิกโผ แต่อย่างไรก็ตามสิ่งที่มีเหมือนกัน ก็คือความชำนาญ
นี่เป็นโอกาสของผมแล้วครับ ที่จะได้แสดงฝีมือของผมของชาวไสนัวแล้วก็ชาวยโสธรให้เห็น เราจะต้องทำได้
ช่วงเวลานี้ จะเป็นตัวตัดสินทุกอย่าง